พูดแบบนี้เดี๋ยวหาว่าเข้าข้างลุงพลอีกไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นนะฮะวันนี้เราถามลุงพลบอกเป็นยังไงบ้างได้เจอตำรวจแล้วลุงพลแกว่ายังไงบ้าง
ลุงพลบอกว่าวันนี้ก็สบายใจมากขึ้นเหมือนกันเนี่ยนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามเพราะผมก็อยากพูดในหลายเรื่อง ที่บางทีเนี่ยผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้ทำแต่คนก็เอาไปลือกันว่าผมทำรวมถึงเรื่องของกระสอบด้วยก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน ก็ยืนยันว่ากระสอบมีแต่กระสอบข้าว วันนั้นคนก็เป็นพยานได้ทั้งคันรถ แล้วก็มีครูบารัตเป็นพยานด้วยสิ่งที่มันสบายใจมากที่สุดของลุงพลวันนี้ก็คือ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ลุงพลได้ยินกับหู ได้รับการยืนยันจากตำรวจค่ะว่าที่ผ่านมาตำรวจไม่เคยสงสัยลุงพลนะคะ
อ๋อนี่ฮะ
ไม่เคยเป็นผู้ต้องสงสัยมาก่อน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ วันนี้ได้ยินคำนี้คำเดียวก็สบายใจแล้วค่ะ
ตำรวจไม่เคยพูด ว่าสงสัยในตัวลุงตำรวจท่านย้ำบอกว่าไม่มีตำรวจท่านไหนบอกว่าสงสัยในตัวลุง ตำรวจไม่เคยพูด ว่าสงสัยในตัวลุงตำรวจท่านย้ำบอกว่าไม่มีตำรวจท่านไหนบอกว่าสงสัยในตัวลุง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะก็รอจับตาดูหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวันเนี่ยนะครับ